ฤกษ์มหามงคล วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสงคราม จัดพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นชนะจน หลวงปู่สมาน สุธมโม เติมเต็มหนุนนำพาให้แก่ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ณ วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสงคราม รูปปั้นหลวงพ่อสุด สิริธโร องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระมณฑป เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานฝ่ายสงฆ์ ดร.เสมอ งิ้วงาม หรืออาจารย์ป๋องสุพรรณ ประธานมูลนิธิพระเครื่องพระบูชา ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทีมงานสะพานบุญลูกเทวดา และสานุศิษย์จากทั่วประเทศ ร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นชนะจน หลวงปู่สมาน สุธมโม เพื่อบำรุงศาสนสถานและทำประโยชน์บำรุงพุทธศาสนา โดยได้ถวายปัจจัยจำนวนเงิน 2 ล้านบาท ถวายปัจจัย 500,000 บาท แก่ท่านสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ถวายปัจจัยจำนวน 1 ล้านบาท ให้หลวงปู่สมาน สุธมโม ที่พักสงฆ์เขายางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ถวายปัจจัยจำนวน 500,000 บาท ให้แก่พระมหาวิษณุ กิติยาโน เจ้าคณะตำบลนาโคก เจ้าอาวาสวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร และเปิดโรงทานแจกข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัม จำนวน 500 ถุง สำหรับพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นชนะจน หลวงปู่สมาน สุธมโม ดังกล่าว มีพระเกจิอาจารย์ดัง 8 รูป ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตพิธีคือ 1. สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ซึ่งเป็นประธานจุดเทียนชัย 2. พระครูนิวาสธรรมธร หลวงปู่ยูน สคารโว วัดพนมเศรษเหนือ ตำบลพนมเศรษ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ 3. พระราชภาวนาวชิรคุณ วัดเขาตะเงาะ อุดมพร อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ 4. พระครูประโชติปัญญากร เจ้าอาวาสวัดบัลลังก์ จังหวัดนครราชสีมา 5. พระภาวนาวิสุทธิโสพล วิ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง 6. พระมหาวิษณุกิติยาโน เจ้าคณะตำบลนาโคก เจ้าอาวาสวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร 7. หลวงปู่สมาน สุธมโม ที่พักสงฆ์เขายางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี 8. พระครูภาวนาภัทรคุณ เจ้าอาวาสวัดพุทธไทยสวรรค์ พระอารามหลวง พร้อมกับมีพิธีมหาพุทธาภิเษก สวดมหานาค สวดพันยักษ์สี่รูป สวดพันยักษ์ สะเดาะเคราะห์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมสิริมงคลชีวิตโดย พระสรพานกวี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานคร และมีพิธีพุทธาภิเษกเพื่อเป็นการบวงสรวงอัญเชิญเทพ อธิษฐานจิตพุทธาภิเษกในรุ่นชนะจน หลวงปู่สมานสุธมโมนี้ด้วยค่ะ จากตำนานสู่ตำนาน หลวงปู่สุด ถึงหลวงปู่สมาน ศิษย์อาจารย์ประสานพุทธาคม พิธีเสกยิ่งใหญ่ที่สุดของหลวงปู่สมาน กลับสู่พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร หลวงปู่สุด ผู้ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของตี๋ใหญ่ ผู้สร้างตำนานยันตะก๊ออันเกรียงไกรได้ประสิทธิ์ประสาทครอบครูให้หลวงปู่สมาน ให้สืบสานตำนานพุทธาคม ในการจัดงานพุทธาภิเษกให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนี้ เพื่อตอบสนองเจตนารมณ์ของหลวงปู่สมานที่จะเพื่อเผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน